สวัสดีครับ วันนี้พามาชม jazz G นะครับ jazz G 1.5 iVTEC ปี 2009 นะครับ รถสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีน้ำเงินใส่แม็กลายสปูนนะครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ รถสีน้ำเงินนะครับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน ใส่แม็กลายสปูนครับ ขายราคา 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์เลยครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 3,300 3,400ครับ 6 ปี ภายในก็กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะผ้า พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS วิทยุเดิมโรงงานนะครับ ภายในเบาะผ้านะครับ สภาพสวยนะครับ เบาะยังสภาพสวยอยู่นะครับ ผ่อนอยู่ 3,400 6 ปี ภายในก็สภาพสวยเลยครับ เบาะพับได้นะครับขนข้าวขนของสะดวกสบาย ท้ายกว้างขวางครับ ท้ายกว้างขวาง ตอนนี้หลวมๆเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เลขไมล์ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ก็รอ ระหว่างรอลูกค้ามาดูครับเลยถ่ายคลิป ขาย 145,000 บาท ผ่อน 3,300 3,400ครับ 6 ปี รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับ 061-443-2829 ID Line @555jkylu มีแอดนำหน้านะครับ @555jkylu มีแอดนำหน้า โทร 061-443-2829 ครับ เพจขายรถมือสองในหน้าโก๋กฤษนะครับ